Day 60 7 พฤศจิกา64 Superconscious of the Day ฉันให้บริการทางจิตวิญญาณแก่ผู้คน พร้อมกับรายได้ที่ดี เพราะฉันจำเป็นต้องใช้เงินในการดำรงชีวิต และเพื่อให้ชีวิตได้นำสารแห่งความจริงออกสู่สังคม ฉันรับยอดเงินจากรายได้แทนที่จะเที่ยวขอจากผู้อื่น เพราะไม่ว่าจะเป็นกรณีใด ก็คือการรับเงินเหมือนกัน โดยวิธีที่ฉันใช้ทำธุรกิจของฉันนั้นอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ดีและการมอบความรักอย่างเต็มเปี่ยม แล้วฉันเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินผู้อื่นที่ใช้วิธีของการดำเนินธุรกิจในสมัยใหม่ใดๆ สำหรับค่าบริการเพื่อรับเงินของพวกเขาด้วย เพราะจิตเหนือสำนึกนั้นได้นำทางทุกๆคนตามความจำเป็นของแต่ละคนนั่นเอง